เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก นั่นก็คือการที่เทคโนโลยี GovTech กำลังจะเข้ามาปฏิวัติวงการราชการ ด้วยพลังของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นั่นเอง ในบทสรุปนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการบริการสาธารณะ ให้มันดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ จริง ๆ แล้วไม่ใช่ทฤษฎีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับ แต่อยู่ที่หลักการง่าย ๆ แต่ทรงพลังมาก นั่นก็คือการนำ เอ ไอ มาใช้กับงานจริง เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ทันทีเลย โอเค แล้วคำถามคือ จะเริ่มต้นยังไงดีล่ะ เพื่อให้เรามีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ เราจะใช้กรอบแนวคิดไม่ง่าย ที่มีเป้าหมายหลักแค่ สาม ข้อเท่านั้นเอง ซึ่งจะเป็นแกนนำในการปฏิรูปครั้งนี้ครับ ใช่แล้วครับ เป้าหมายหลักแค่ สาม ข้อนี้แหละครับ แต่มันคือเสาหลักของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด และเป็นเหมือนรากฐานของทุกสิ่งที่เรากำลังจะมาสำรวจกันต่อจากนี้เลย เป้าหมายข้อแรกเลยก็คือต้องเร็วขึ้นครับ ลองนึกภาพตามนะครับ งานที่ต้องทำซ้ำๆทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการร่างเอกสาร สรุปประเด็นการประชุม หรือจัดรูปแบบรายงานต่างๆ เอ ไอ จะเข้ามาช่วยลดเวลาตรงนี้ลงไปได้เยอะมากๆเลยทำให้บุคลากรของเราเนี่ยมีเวลาไปโฟกัสกับงานที่มันสำคัญกว่า ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์จริง ๆ ต่อมา เป้าหมายที่ สอง ก็คือต้องดีขึ้นครับ ซึ่งคำว่าดีขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่ความเร็วนะครับ แต่มันคือการยกระดับคุณภาพของงานไปเลยทำให้ผลงานมีความชัดเจน ตรวจสอบย้อนกลับได้ และที่สำคัญเลยคือสามารถสื่อสารออกไปได้อย่างเป็นมืออาชีพมากขึ้น ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับงานราชการครับ และเป้าหมายสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ ต้องปลอดภัยขึ้นครับ เพราะพอเรามีเครื่องมือที่ทรงพลังแบบนี้แล้วเนี่ย ความรับผิดชอบก็ต้องตามมาเป็นเงาตามตัว การใช้ เอ ไอ ในภาครัฐ จึงต้องให้ความสำคัญกับการเคารพข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ต้องลดความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานด้วย เอาล่ะ พอเราเข้าใจเป้าหมายทั้ง สาม ข้อแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่า ทักษะอะไรบ้างที่จำเป็นในการเปลี่ยนทฤษฎีเหล่านี้ ให้กลายมาเป็นการปฏิบัติได้จริง นี่คือเส้นทางการเรียนรู้เลยครับ ดูง่ายๆเป็น สี่ สเต็ป เราจะเริ่มจากพื้นฐานที่สุดเลย คือการเรียนรู้ที่จะสั่งงาน เอ ไอ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า prompting จากนั้นก็ค่อยๆ พัฒนาไปสู่การประยุกต์ใช้กับงานเอกสาร การช่วยวิเคราะห์ข้อมูล จนไปถึงขั้นสูงสุดคือการสร้าง workflow หรือกระบวนการทำงานอัตโนมัติขึ้นมาได้เลย ไอ้คำว่า prompting เนี่ยนะครับ แม้จะดูเป็นทักษะพื้นฐาน แต่มันคือหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันเหมือนเราได้เรียนรู้ภาษาใหม่ เพื่อที่จะสั่งการ เอ ไอ ให้ทำงานได้ตรงตามที่เราต้องการแบบเป๊ะๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริบท ข้อจำกัด หรือแม้กระทั่งรูปแบบของผลลัพธ์ที่เราอยากได้ ทีนี้พอมีทักษะพวกนี้แล้ว เอาไปใช้ทำอะไรได้จริงบ้าง ลองดูที่ภาพนี้สิครับ มันครอบคลุมตั้งแต่งานเอกสารที่เราคุ้นเคยกันดีในทุกๆวัน เช่น การร่างหนังสือราชการ หรือสรุปการประชุม ไปจนถึงงานที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย อย่างการทำรายงานเสนอผู้บริหาร หรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจครับ แน่นอนครับ พอพูดถึงการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในหน่วยงานของรัฐ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ ความไว้วางใจ เราจะมาดูกันครับว่าต้องมีกรอบการทำงานแบบไหน ถึงจะสร้างความมั่นใจได้ว่าการใช้ เอ ไอ เนี่ยมันจะปลอดภัยแล้วก็มีจริยธรรมจริง ๆ การจะใช้ เอ ไอ ให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันคือการสร้างสมดุลครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้เลย ด้านหนึ่งเราต้องคอยระวังและจัดการความเสี่ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรั่วไหล ผลลัพธ์ที่อาจจะผิดพลาด หรือปัญหาด้านจริยธรรม ขณะเดียวกันก็ต้องยึดมั่นในหลักการสำคัญอีกด้านหนึ่งเอาไว้ให้แน่น นั่นก็คือความปลอดภัย ธรรมาภิบาล และความรับผิดชอบ ซึ่งรากฐานของความไว้วางใจที่ว่านี้ ก็คือธรรมาภิบาล เอ ไอ นี่แหละครับ ซึ่งมันก็ประกอบไปด้วยเสาหลัก สาม ต้นด้วยกัน คือ หนึ่ง ความปลอดภัยของข้อมูลซึ่งสำคัญที่สุดเลย สอง คือการกำกับดูแลที่มีมาตรฐานหรือธรรมาภิบาล เอ ไอ และสุดท้ายคือ สาม การใช้งานอย่างมีจริยธรรมครับ พอเราเอาแนวคิดทั้งหมดที่คุยกันมาประกอบร่างกัน เราก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการบริการภาครัฐจริง ๆ และนี่ก็คือภาพอนาคตของงานราชการที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ ถ้าอยากเห็นภาพให้ชัดขึ้นไปอีกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน ตารางนี้น่าจะบอกได้ดีที่สุดเลยครับ ลองดูการเปรียบเทียบก่อนและหลังใช้ เอ ไอ นะครับ การสรุปประชุมที่เคยต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย กลายเป็นสรุปได้ทันทีพร้อมประเด็นสำคัญเลย หรือการร่างรายงานที่เคยใช้เวลาเป็นวันๆ ก็เหลือแค่ไม่กี่นาที นี่แหละครับคือผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ และสุดท้ายแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็นำมาสู่คำมั่นสัญญาของยุคใหม่แห่งการบริการสาธารณะค่ะ ที่ทุกอย่างจะเร็วขึ้น ดีขึ้น และปลอดภัยขึ้น ซึ่งก็คือการนำเป้าหมายหลักทั้ง สาม ข้อที่เราพูดถึงในตอนต้นนั่นแหละค่ะ มารวมกันให้กลายเป็นมาตรฐานใหม่นั่นเอง
และก่อนจะจบกันไปนะครับ ผมอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่จะทำให้เราได้มองไปข้างหน้าไกลยิ่งขึ้นอีกนิดว่า ถ้าในวันหนึ่ง เอ ไอ กลายเป็นเครื่องมือพื้นฐานมากๆ เหมือนที่เราใช้คอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตกันทุกวันนี้โฉมหน้าของการบริการสาธารณะในยุคนั้นจะเป็นอย่างไร น่าคิดจริง ๆ ครับ